ชีวิตอิสระชีวิต freedom ข้อยบ่เข้าใจดอกว่าแปลว่าจังใดชีวิต freedom เนี่ย <laughs> ไปไปหาเอาเด้อศัพท์คำนี้ข่อยบ่จักนำแต่ว่าข่อยเห็นเขาเจ้าเว้าหลายๆเด้อ้าข่อยเป็นแม่บ้านสายห้าซุมเจ้ามื้อนี้ข่อยสิส่วนซุมเจ้าออกไปอุดหนุนโอ้โอ้ตายทิ่มตากูซะว้าย <laughs> มึงดูแดดคักแดดแน่ซุมผู้เจ้าพูนะข่อยสิไปอุดหนุนร้านค้าใกล้บ้านนะเป็นร้านค้าเพื่อนข่อยเด้เอออ่าเออเป็นร้านค้าเพื่อนข่อยเด้บัดทีนี้อู้คือแดดคักแท้ป๊าดเบิ่งแน่เบิ่งแน่แดดคักแดดแน่ว่าซั่นอุ้ยเบิ่งแน่สวนผักเพิ่นพุ่นน่ะเพิ่นเปลี่ยนเป็นปลูกถั่วแล้วบัดทีนี้คือหอยผาตรงเนงแต่เนาะบัดนี้ <laughs> อู้สารพัดประโยชน์อีหลีสวนครัวแล้วนี่สุดยอดเพื่อนบ้านคือกันนะน่ะไปไปน้ำข่อยนี่ล่ะข่อยสิไปซื้อแบรนด์ซุปไก่สกัดให้ผัวข่อยตัวเออเออนี่เนี่ยใกล้ๆบ้านนี่แหละอุดหนุนกันบ่บ่บ่ไปเซเว่นมื้อนี้บ่ไปเซเว่น <laughs> นอกใจเด้อเซเว่นเอ้ย <laughs> เพราะว่าหยังมาอุดหนุนเพื่อนพุ่นน่ะโอ้ยอย่าโฟกัสหัวเราเด้อเออเราสิด่าข้อข่อยเด้ <laughs> เพื่อนข่อยบ่เป็นหยังเว้าหยอกกันได้เออคุณหน่อยคุณหน่อยเอ่อไปไสมาไสก็คือถามข่าวถามข่าวกันดีๆเด้เพิ่นเป็นคนบุรีรัมย์นิสัยดีโสด แต่ว่าบ่สดเด้ซุมเจ้า <laughs> สดบ่สดไปตามเล่าเอาเด้อโอ้ยข่อยก็เว้าไปภาคไปบัดทีนี้พาซุมเจ้าชมร้านเล่านี่เห็นบ่นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆแถวบ้านข่อยสามร้อยเมตรเดินถึงปั๊บเลยซุมเจ้าเออมีที่มีสุอย่างสุแนวเออแนวขายเพิ่นน่ะนะข่อยสิว่า
Wow.
ทุกอย่างเลยป่านเซเว่นนี่ล่ะเป็นร้านประจำที่ข่อยมาเดินตลอดระยะเวลาที่ข่อยอยู่บ้านเนี้ยมาเจ็ดปีซื้อบ้านหลังเนี้ยมาเจ็ดปีเบิ่งดูนี่เออนี่เห็นบ่นี่ขนมปังไว้กินกับกาแฟตอนเช้าเช้าสิเอิญซุ่มผู้เจ้ากินซุมื้อซุเว้นนั่นแหละเออข่อยก็เข้าคิวเรียงแถวเพื่อจะจ่ายตังค์ได้บัดทีนี้ซุ่มผู้เจ้าเออข่อยก็ให้ซุ่มเพิ่นจ่ายก่อนเพราะว่าข่อยเป็นคนนิสัยดีนะ <laughs> สุดยอดอีหลีว่ะข่อยก็เอิญแล้วเขากล่องนั่นเด้คุณหน่อยเข้ากล้องกับวันไหมเออเอาเลยว่าสั่น <laughs> สุดยอดอีหลีพวกน่ะเพื่อนข่อยน่ะสุดยอดอีหลีเด้พุ่นน่ะว้าน่ะทักทายซุ่มผู้เจ้าเห็นบ่เนี่ยน่ารักบ่อืมเราคนน่ารัก <laughs> ข่อยก็ยังหักเราเลย <laughs> หักบ่ได้มีผัวแล้วว่าละผ้าพุ่นน่ะเฮียนข่อยพุ่นน่ะแดดคักแดดแน่ซุ่มผู้เจ้าเอ้ยยางกลางโฮมมาได้ซ้ำนี่หนึ่งสามร้อยเมตรเห็นไหมสะดวกสบายมากเลยบ้านวัลภานั่นน่ะ <laughs> ซื้ออะไรอยากกินอะไรมีทุกอย่างว่าสั้นปานเสกได้ขอให้มีเงินซื้อ